ผมขอปาดหนองไปหน่อยแล้วกันเผื่อโดนอะไรบ้างโอ้โหได้สองตัวเลยท่านผู้ชมเฮ้ยโคตรตึง มาดิกูหวดกลับไปนี่ตายเออมาดิเฮ้ยกูอยากเอาไอ้ กูอยากสู้ไอ้หนุ่มนี่หน่อยดิปาดกลับไปดิเออ เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็สวัสดีคนที่อยู่ในแกนไลน์และนิวเวอร์ทุกท่านนะฮะอยู่กับกูเองสิสุดหล่อมาตายควายตะลึงเราอยู่กันใน One Piece Bounty Rush Motherfucker เกมกาชาสุดเกลือพอใครมาเล่นแล้วก็จะร้องว่าโอ้โหสุดยอดไปเลยครับพี่ชายเออกันกันมาอีกแล้วฮะกับเกม One Piece Bounty Rush นะครับนะรีวิวตัวละครกันอีกเช่นเคยนะครับจากครั้งที่แล้วเนี่ยเออรีวิวอาคายวุฒไปแล้วนะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวตึงพระนครมากๆนะฮะสีแดงและแน่นอนฮะได้ใต้คอมเมนต์น้องๆเรียกร้องกันบอกว่าพี่รีวิวแชงหน่อยแชงซึ่งมันไม่ใช่แชงสีเขียวตัวนี้นะครับนะซึ่งแชงตัวนี้เรารีวิวไปแล้วนะครับก็จะรู้ว่าตอนนี้ไม่เป็น meta ตอนนี้อยู่นะใครเล่นก็คือแบบ <laughs> ชนะไม่ทุกตัวแต่แชงที่เราจะมาเล่นวันนี้คือแชงตัวนี้ครับผมนี่เลย สี่จักรพรรดิแชง ซึ่งตัวนี้นะครับถือว่าเป็น อี เอ็กซ์ ตัวที่สองของเกมนะครับตัวแรกคือหนวดดำนะฮะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าค่อนข้างจะโกงมากเลยเป็นสายหมัดสีฟ้านะครับซึ่งสีฟ้าตอนนี้ถือได้ว่าเป็นกระสอบทรายสำหรับ meta นี้อยู่เลยนะฮะและกูก็ไม่เคยเล่นแชงตัวนี้ด้วยเหรียญเดี๋ยวผมน่าจะใส่เป็นอ่าเซต blue แล้วกันนะฮะเซตนี้แล้วกัน เพิ่มพลังโจมตีให้กับอ่าท่าสีน้ำเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคใส่ไปแล้วฮะน่าจะแข็งแกร่งขึ้นน่าดู <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวมาดูสกง skill กันหน่อยละกันตัวนี้ boost สองนะครับเวลร้อย skill ก็จะมีฉันมาเพื่อยุติสงครามนี้แค่เป็น
ใครที่รู้สึกว่าตัวเองยังอาละวาดไม่พอ ก็เข้ามา พวกฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้
ช่วงมาลินฟอสใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยพลังโจมตีแปดร้อยยี่สิบสี่ฮะทำให้ผลเป็นซัดปิวด้วยท่านผู้ชมนะเมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จหลังจาก skill ทำงานหากคู่ต่อสู้โจมตีในช่วงระยะเวลาที่กำหนดจะสร้างการโจมตีมอบความเสียหายระยะกลางและซัดศัตรูให้ปิวฮะโอ้นี่เป็น skill counter นั่นเองเออให้เรากด skill นี้ค้างไปแล้วก็เมื่อใครมาตบเราแล้วก็จะเคาน์เตอร์กลับนะฮะ skill ต่อไปครับผมสะบัดกิฟฟอนฮะเออดาบเล่มนี้ชื่อกิฟฟอนนะสร้างความเสียหายศัตรูที่อยู่ระยะไกลในขอบเขตของที่กำหนดฮะโอ้พลังโจมตีเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ครับผมลดพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแค่โคตรตึงมีคุณสมบัติอะไรแบบเฟี้ยวๆไหมทำให้สถานะหมดสติไร้ผลด้วยเวลา cooldown skill หนึ่งไม่ล้มแต่มึนงงโอเคสร้างความเสียหาย attacker เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว <laughs> ชอบชอบปวดสายวิ่งแน่นอนคุณสมบัติฮะทำให้อยู่ในสถานะหมดสติเป็นเวลาห้าวิในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูโอเค ก็ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แต่ว่าไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันใน rank ดีกว่านะฮะ เอาตัวนี้ลงเล้งกูจะบ้าตายเคยไหมซื้อไอดี One Piece Bounty Rush และโดนคามุยทุกทีเลยผมขอเสนอกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand ซื้อขายแลกเปลี่ยนที่มีสมาชิกมากถึง ห้าหมื่น คนแถมยังมีแอดมินนนท์ที่มีเครดิตมากกว่า ห้าพัน คนคอยให้บริการรับกลางซื้อขายไอดีแถมยังมีไอดีดองเพชรขายราคาถูกจัดแถมยังปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และภายในกลุ่มยังมี spoil ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมมี tier list ตัวละครแนะนำการจัดเซตเหรียญและอื่นอีกมากมายใช้บริการแอดนุนและเข้ากลุ่มได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับมาที่ดาราบัสตาท่านผู้ชมฝั่งเรามีคิดครับผมแชงเก่าฮะอาคายวุฒแล้วก็โรเจอร์ครับผมส่วนฝั่งเขามาดูกันโอเด้งครับผมลูฟี่โอ้โห มีแต่ตัวมันกระทืบกูทั้งนั้นเลยไม่เป็นไรแชงเราต้องไหวเพื่อนตัวนี้ไม่รู้เล่นยังไงแต่เล่นไปก่อนตาแรกนี่คือตาแรกของผมเลยท่านผู้ชมพร้อมแล้ว let's go พยายามเคาน์เตอร์คู่ต่อสู้ให้ได้ไปมันก็คล้ายๆแชงตัวใหม่อยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะแต่ skill มันอาจจะเอ่อมาแล้วเวนโอเดงมาแล้วโอลูเดงโตโอลูเดงโตโอลูเดงโตปัดกูไหมโอลูเดงโตโอเคสวยสวยกับพี่ชาย มามานี่เคาน์เตอร์กลับเป็นไงล่ะลูฟีดหมวกฟางเป็นไงล่ะพี่น้องชาวไทยไม่หลบไปก่อนล็อกเล็กไปเล็กได้สองแล้วก็ปาดหนอออนไลน์ไปหนึ่งทีไม่โดนครับผม <laughs> อาคายวุฒมันอมตะพอดีกูจะตายโหงแล้วกูจะตายโหงแล้วฟันไปก่อนฟันเออ นอนนิ่งเลย <laughs> คิดไม่โคตรไก่เลยเพื่อนแจ็คเพื่อนทำไมมึงไก่ขนาดนี้ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย เราต้องเน้นเคาน์เตอร์ให้เขาแรงๆโอ้ยตายโหงไปเลยตาแรกนะเพื่อนนะตาแรกนะเพื่อนเอาดีๆหน่อยเพื่อนดีๆหน่อยไปวิ่งไปตาแรกนะเพื่อนโอเคปาดโอ้ยกูกด skill แล้วไม่ทันท่านผู้ชมโอเคโอเคอย่างนี้ก็ต้องปาดออนไลน์ปั๊มไม่โดนอีกเฮ้ย ฟันตายไปหนึ่งจับโอเคเรียบร้อยไปหนึ่งนะเรียบร้อยไปหนึ่งได้แล้วได้ได้แล้วหนึ่ง kill โอเคเออมาดิเออไม่โดนนะเอ้ยถ้าโดนหมัดนั้นนะเออลูฟี่ตายแล้วกูบอกแต่กูโดนเผายับๆแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมตายอีกแล้วครับ <laughs> ตายง่ายจังเลยมาดิมาดิน้องชายมาดิมาดิปาดกลับมาปาดกลับมาน้องปาดกลับมาน้องเอ้ยอะไรเอ้ยทำอะไรเอ้ยทำอะไรปาดน้องออนไลน์ เฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงกูปาดน้องไปก่อนปั๊มตายไปหนึ่งโอเคสวยสวยเออปาดน้องออนไลน์ไปดิมึงมาใครจะหัวกูก็มาจังหวะนี้ลูฟี่กูไม่อยากจะยุ่งด้วยเลยท่านผู้ชมเอ้ยกูบอกเลยนะตามตรง มันเอาแล้วมันเอาจริงมันเอาจริงกูหัวไปก่อนว้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟันไปก่อนเฮ้ยฮะมาดิเคาน์เตอร์กลับมาเคาน์เตอร์กลับมาเป็นไงล่ะลูฟีดลูฟีดมึงเอากูไปละลูฟีด ปาดลูฟีดเฮ้ยตายไปดิลูฟีดตายเฮ้ยเอาธงหน่อยน้องน้องมึงไม่เอาธงกันเลย <laughs> บ้าคิวอย่างเดียวเลย มึงดูดิมันทุบทุบทุบกันไปทุบกันมาตอนเนี้ย มาดิ มาดิมึงมึงสะบัดกูกูสะบัดกลับเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งโอ้ โหแต่ก็ได้คิวอยู่นะผู้ชมมาตาแรกก็แพ้ซะเลยฮะแพ้ธรรมดาไม่แพ้นะแพ้ห้าศูนย์ด้วย เฮ้ยมาดูได้กี่คิววะเมื่อกี้เฮ้ยแต่ก็ตายเยอะอยู่นะผู้ชมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ตาแรกที่ดีตาแรกฮะเราล่อไปสี่คิวเลยท่านผู้ชมมึงดูคนอื่นเอ้ย อะไรกันเนี่ยทีมกูมาดูที่ตานี้นะท่านผู้ชมนะฝั่งเรามีเซตโต้ครับผมหนวดขาวแชงแล้วก็แชงเก่าโอ้ยแย่ <laughs> มามาดูฝั่งเขากันค่ะแชงสองครับผมกดอุซบและเซตโต้อีกแล้วเดี๋ยวนี้เจอเซตโต้บ่อยเหลือเกินครับผมนะมันแข็งแกร่งเหลือเกินเอาแม่งไม่ลงไม่เป็นไรก็ไปก่อนเลยละกันมาล็อกแรกไปครับผมล็อกแรกไปเราต้องเน้นเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกเด้อท่านผู้ชมเด้อนะไม่งั้นไม่ไหวครับผมหนูเดินมากันมาแล้วครับผมเดินกันเป็นขบวนพาเหรดเลยไอเวนโอ้กูโดน เผาเพลิงยางยืดนี่โอ้มาดิฟันกูดิฟันกูดิกูเคาน์เตอร์กลับมาแชงเออได้ไปแล้วหนึ่งตัวแล้วใช่ไหมเนี่ยกูเนี่ยเอ้ยมาดินี่จริงก็มาดิน้องเออเลือดเหลือหนึ่งเลยอุ้ย เกินไปหรือเปล่าเออโอเคกูยอมก็ได้ได้ไปแล้วหนึ่งตัวไง ถือว่าเปิดได้ดีอะท่านผู้ชมถือว่าเปิดได้ดีแต่เรากูเกิดใหม่ก่อนเดี๋ยวผมไปช่วยเองพ่อ พ่อรอผมรอผมก่อนพ่อพ่อรอผมก่อนปาดหนองไปปั๊มตายไปเอออย่ามาตูดอย่ามาตูดตายอย่ามาตูดมาไอ้แฉงไอ้แฉงมาสู้กูนี่ไอ้แฉงไอ้จริงมาสู้กูนี่มามามาเออเคาน์เตอร์กลับไปเด้เออคิดว่าสู้กูได้เออแฉงไงโชโกแฉงเขียวตามมาสู้ไอ้เวนของจริงเอาธงเรากลับมาพี่น้องเจ้าไทยสี่หนึ่งไปเด้เออมาเดี๋ยวกูไปยืนเองเซตโตลูกพี่ผมมาแล้ว ลูกพี่ผมมาแล้วลูกพี่ ไอ้ต่อยผมดิต่อยผมต่อยผมดิมันไม่มีใครต่อยกูเลย แล้วก็ปาดไปเลยโอ้โอ้ใจเย็นครับพี่ชายใจเย็นครับเซตโตอีกแล้วกูไม่อยากจะยุ่งกับเซตโตเลยท่านผู้ชมเอาจริงนะ เกินไปหรือเปล่าน้องชายขอเคาน์เตอร์หน่อยน้องชายแต่มันเคาน์เตอร์ไม่ได้เพราะอมตะอยู่เพราะมันอมตะอยู่เออฟันโอ้กูตายเอากูโดนเผาตายเลย โคตรโกงเวนปาดน้องออนไลน์ตายไปโอเคสวยสวยครับน้องเอาธงเลยน้องเอาธงเลยเลยเร็วเร็วสิบวิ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 เราต้องชนะน้องเราต้องชนะน้องดึงดึงดึงเอออันนั้นอันนั้นน่าจะได้อยู่โอเคสวยสวยเราชนะแน่เอาไปอีกธงนึงน้องชายเอาไปอีกธงนั่นแหละสวยไปเลย เช็คนี่มันก็เก่งเหมือนกันนี้ว่ะ ใคร เอ็ม วี พี เออไม่ได้กูไม่เป็นไร เฮ้ยตัวนี้ก็เก่งนะท่านผู้ชมมันเล่นได้พอเราจับทิกได้แล้วแบบมันเฟี้ยวเลยมันเฟี้ยวนี่ได้มาตั้งสี่คิวแน่มาดูตานี้กันท่านผู้ชมฝั่งเรามีแชงเก่าแชงใหม่เซโต้และโรเจอร์ครับผมนะเออแรงตอนนี้มันวนเวียนอยู่ไม่กี่ตัวนี่แหละฝั่งเขาโคบี้ครับผมน่าจะเอามายืนยืนธงอย่างเดียวเลยนะครับเซนโทมาลูก็มีครับผมโอ้โหฝั่งเขาก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยเออไม่เป็นไรมาหวดเลยละกันไปสูตรเดิมของเราครับผมสูตรเดิมเดินทางนี้แหละฮะเราสายตรงอยู่แล้วโรเจอร์เห็นกูแล้วครับผมโรเจอร์เห็นกูแล้วกูปาดไปก่อนวัมไม่โดน โอ้โหดูกูกดเคาน์เตอร์ไม่ทันและไอ้นุกคามูซาลีกูด้วยโอ้ย ความวิ่งเร็วกูหายหมดเลยมาดิมาดิอ่าไม่สู้ครับผมไม่สู้ครับพี่รอผมก่อนนะพี่นะรอผมก่อนยื้อมันไว้ยื้อมันไว้ยื้อมันไว้โรเจอร์ฟันไปก่อนหนึ่งทีปั๊บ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 กระโดดฟันไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะมึง จุลาปะเปียจุลาปะเปียเอามาฟันกลางงานเอามาฟันกลางงานมึงคามูซาลิกูดิแน่จริงมึงคามูซาลิกูดิคามูซาลิกูดิ บาปไม่อ้อยมันมาฮิวเว้ยเกินไปหรือเปล่าโคบี้น้องโคบี้จ๋า โคบี้จ๋า กูตายครับผมกูว่าจะปาดสักหน่อยถ้าได้ปาดเมื่อกี้ก็ตายคู่กูบอกเลยมาให้กำลังใจอะไรวะมึงคิดว่ามึงอยู่มารีนฟอร์ดหรือไงเมื่อกี้อะกูจะมาปกป้องมึงเลยนะน่ะไอ้ดุมมึงต้องโดนแบบอาคายวุฒแทงเป็นโดนัทอีกคนนะกูว่าโอเคโคบี้ตายโหงมาแล้ว easy อยู่ตานี้ easy อยู่เฮ้ยไหนใครอยากให้ผมโดนกระทืบอีกบ้างครับพี่ชายมาดิครับพี่ชายปล่อยพลังมาเลยพี่ชาย โอ้โหเคาน์เตอร์ไปดิพี่ชายแล้วก็ปาดโอ้มันปาดกูกลับ motherfucker เกินไปหรือเปล่าฟันไปก่อนครับผมฟันไปก่อนหนึ่งฉับปั๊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 บ โอ้โหแดดไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ฟันฟันอ่าตายไปแล้วตายหายไปแล้วโอ้ยอูตาลูกกูเองนะน่ะโอ้โหทำก็ได้ลงคอ <laughs> ตึงลูกตึงพ่อทำไมครับเนี่ยฮะน้องตึงพ่อทำไมเอ้าโอเคฟันกูเคาน์เตอร์กลับตายไปดิแชงขูดเนี่ยสีโคงสีเขียวอะไรกูก็ไม่สนใจเพราะกูแข็งแกร่งเกินไปไงล่ะน้อง เฮ้ยกูอยากได้ตัวนี้ว่ะเอ้ยเอาเลยละกันบัมเอามันเอากูก่อนแล้วเอ้ย ไม่สะบัดไม่ทันลีลาเยอะไงกว่าจะไปทวงกิฟฟอนกูแต่ละที <laughs> โอเคกูเอาไคโดมาเล่นบ้างนะน้องนะเออเบื่อแล้วว่ะเช็คเนี่ย เออเดี๋ยวแพ้ไม่อยากแพ้ว่ะตอนเนี้ยยิงพลังขึ้นฟ้าไปก่อนบุ้มปั๊มซัมเบ้บุ้มปั๊มซัมเบ้บึ้ม แล้วก็ยิงพลังไปบึ้ม เอ้หายไปเลยหายไปเลย ตบมาแล้วกูตบกูมาตบแล้วกูมาแล้วมาดิพวกมึงกองอะไรกันตรงกลางล่ะครับน้องชาย เรียกว่าโหดขนาดนั้นเลยเลยโอ้โอ้ว้าวว้าวไม่มีทางกูจะไม่แพ้ในตานี้กูบอกเลย นะกูพ่นไฟไปก่อนพ่นไฟบุ๊บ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  <laughs> สบายเลยฮะเออยืนให้เขาตบเล่นนะครับกูก็บอกเลยครับผมสายสีฟ้านะนะตอนนี้นะ ใครเล่นเมนสีฟ้านะเหมือนกระสอบทรายให้เขามากระทืบเล่น ชนะไปอีกหนึ่งตาครับผมมาดูตานี้กันนะผู้ชมครับนะฝั่งเรามีแชงครับผมโรเจอร์แชงเก่าและอาคายวุฒนั่นเองนะฮะมาดูฝั่งเขากันบ้างครับผมฝั่งเขามีแชงนะครับโอ้มี เอ็ม วี พี สองคนเลย ชิบหายแล้วไงแล้วกูจะไหวไหมเนี่ยแชงเก่ากูเนี่ยเฮ้ยพร้อมกันแล้วก็ let's go ไปลุยมุ่งหน้าไปก่อนนะเอาธงก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมยึดธงให้พี่ผมทำตัวเป็นสายแทงไง <laughs> กูไม่ไหวตึงครับพี่ไปเลยครับพี่พี่ชายทั้งสองไปเลยโอ้พี่มุ่งหน้าไปที่อันอื่นกันหมดเลยนะพี่นะผมขอปาดหนองไปหน่อยแล้วกันเผื่อโดนอะไรบ้างโอ้โหได้สองตัวเลยท่านผู้ชมเฮ้ยโคตรตึงเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงของจริงเช็คตัวนี้เป็นของจริงเฮ้ยไฮไลท์เด็ดไฮไลท์เด็ดไฮไลท์เด็ดเออปาดหนองกลับนี่มันไงล่ะโอ้ยออกออกมาก่อนครับพี่ออกมาก่อน โดนลาวาเผาตายเดี๋ยวต้องเล่นแบบมีสมาธินิดนึงนะตัวนี้ยามมาตูดมาครับผมยามมาตูดมาทำไงดีทำไงดีหลบเล็กเล็กเล็กนะซอยเอาเลือดไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ฟัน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 ก็เอามาอยู่แล้วฟันก็เอามาอยู่แล้วโอเคมันตั้งการ์ดครับผมเราถอยก่อนครับผมอ้าวยังโดนอีกยังโดนอีกนะพี่เออกูตั้งการ์ดด้วยกูหวดกลับเป็นไงล่ะมึงมาดิไอ้น้องชายมาดิกูหวดกลับไปดิตายเออมาดิเฮ้ยกูอยากเอาไอ้ กูอยากสู้ไอ้หนุ่มนี่หน่อยดิปาดกลับไปดิเออ เอาจริงกูของจริงกูบอกแล้วอะใครวุฒเฮ้ยอะไรเนี่ย กดอุซบเบอร์กดอุซบเบอร์พี่ ยิงมาดิกดอุซบแน่จริงยิงมากูเคาน์เตอร์กลับไม่โดนเนอะ <laughs> เคาน์เตอร์ไม่โดนพี่ขอโทษขอโทษเล่นเล่นมาหน่อยพี่เซโตเล่นมาหน่อยพี่เซโตเอามันเด้เฮ้ยใครมาใครมาโอ้ยแชงขูดมาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาจริง หนีก่อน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 อย่าให้มันเห็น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 แล้วเราก็ปาดหนองอ่อนละ ถ้าได้ปาดลูกเมื่อกี้กูว่าน่าจะได้อยู่นะท่านผู้ชมนะ นอนนิ่งเลย มึงดูท่ามันด้วยกว่ามันจะออกท่าสักทีแม่งต้องลำวงด้วยเชี่ยแม่งต้องลำหำอะไรไม่รู้เยอะแยะ มึงปาดได้เลยได้ไหมฮะเออเหมือนแชงสีเขียวที่แบบเขาพุ่งไปปาดได้เลยอะน้องเออนี่มึงต้องมาลำวงกงเกงกันอยู่ มากูมาตรงนี้ดีกว่าท่านผู้ชมมาตรงนี้ดีกว่า เผื่อได้เล่นอะไรกับเขาบ้างมา ปาปาดหนองออนไลน์โอเคได้มาอีกหนึ่งตัวครับผมโอ้มันเอากูแล้วมันเอากูแล้วมันเห็นกูแล้ว อย่ามาตูดอย่ามาตูดเอายามาตูดก่อนเอายามาตูดก่อน อย่ามาตูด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 โอ้ยไม่ทันครับผมไม่ทันไม่ทันนี่ฟันฟันปั๊บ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 โอเคได้อยู่ได้อยู่มึงตบกูดิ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 มาดิใครใครได้ก่อนกันมาป้าบเฮ้ยกูได้ก่อน <laughs> แลกกันไปดิครับหมัดชนหมัด เอาเลยเอาเลยอุซบฝั่งเราอุซบฝั่งเราเอาแล้วโอเคฝั่งนู้นตายฝั่งนี้ได้โอเคสวยสวยสวยครับพี่เฮ้ยโลเจอมาโลเจอโอ้ย คามูซาลี่เต็มหน้ากูเลยไอ้น้องมาเล่นมันหน่อยไอ้น้องไอ้น้องมันเอาธงแล้วไอ้น้องขอไคโดมาก่อนนะผู้ชมนะขอป้องกันธงก่อนบุ้มโอ้ยแพ้เสี้ยววินาทีเลยเนี่ยโอ้โห แพ้อีกแล้ว ส่งท้ายคลิปกันไปเลยนะท่านผู้ชมแต่ตานี้มันครับผมเราได้คิวเยอะ ชอบชอบ ได้ไปกี่คิววะเนี่ย โอ้ยได้ไปห้าคิวเลยโอเคใช้ได้ใช้ได้ เป็นไงกันบ้างครับผมกับแชงค์เก่านะ อี เอ็กซ์ ตัวเก่าหมัดฟ้าของเรานะครับก็ถือว่าก็สนุกดีนะผมว่าแต่มันเล่นไม่ได้แล้วจริงๆว่ะนะครับใน meta ตอนนี้นะซึ่งผมคิดว่าสีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวอีกประมาณสักอ่าอัปเดตผมคิดว่าน่าจะสักปีหน้านะครับอาจจะเล่นได้นะผมครบรอบสี่ปีอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเป็น main สีฟ้าก็ได้นะครับตอนนั้นแชงอาจจะกลับมาพังงาดก็ได้นะเออแต่ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้หรอแต่ก็มันอยู่ดีนะชอบชอบโอเคใครอยากหาซื้อ ไอ ดี ที่มันมี อี เอ็กซ์ อย่างนี้ก็ <laughs> ลองไปหาดูแล้วกันนะ อี เอ็กซ์ แชงตัวนี้นะครับแต่แนะนำตอนนี้เขาเล่นสีเขียวกันหมดแล้วนะครับนะเออตัวนี้เขาเล่นตัวนี้กันหมดแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพียงเท่านี้อยากให้รีวิวตัวไหนก็บอกกันได้นะครับครั้งต่อไปก็ ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นยามาโตนะก็รอดูกันก่อนแล้วกันนะครับจริงไม่อยากรีวิว X มากอยากไปรีวิวตัวไกลๆบ้างนะครับจริงมันเก่งนะเออโอเคคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับผม
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป